สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางกลุ่มฟื้นฟูธรรมชาตินะคะหจก.เกษตรพรหมวิริยะนะคะ จะนำพาพี่น้องเกษตรกรนะคะมาเยี่ยมชมนะคะ เกษตรกรท่านหนึ่งนะคะซึ่งทำสวนมะนาวนะคะที่ บ้านอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามกับเกษตรกรโดยตรงเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
พิเชษฐ์ครับ
พี่พิเชษฐ์นะคะ ตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรคะพี่
บ้านทับปูครับ
บ้านทับปูนะคะ
ครับ
หมู่อะไรคะ
หมู่2ครับ
ตำบล
ทับมัน
อำเภอตะพานหินนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะการเกษตรที่พี่ทำตรงนี้ทำอะไรคะสวนมะนาว
ครับ มะนาว
ใช่ไหมคะ
ครับ
พี่นำยาตัวไหนของทางกลุ่มฟื้นฟูธรรมชาติมาใช้บ้างคะ
ก็ตัว ฆ่าแมลงแล้วก็ฮอร์โมน
ค่ะ ฮอร์โมน
ครับ
นะคะ แล้วก็
เชื้อรา
ฆ่าเชื้อรา
ครับ
นะคะ เวลาพี่เอามาใช้เนี่ยนะคะ พี่มีการจัดทำยังไงคะพี่ใครเข้ามาทำให้หรือว่าทำเองคะ
ก็มีทางบริษัทมาแนะนำ
อ๋อทางบริษัทเข้ามาแนะนำแล้วก็เข้ามาจัดทำให้
ครับ
นะคะ ใช้เป็นยังไงบ้างคะเอาตัวฆ่าแมลงก่อนแล้วกันนะคะ
ตัวฆ่าแมลงก็ถือว่าใช้ได้อะใช้
ใช้ได้นะคะ
แทนเคมีเลยได้
ค่ะใช้แทนเคมีได้เลยชอบใจไหมพี่
ชอบครับ
ชอบนะคะ ประทับใจเลยว่างั้นเถอะนะคะ
ครับ
แล้วตัวฆ่าเชื้อราล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวฆ่าเชื้อรานี่
ค่ะ
ผมก็ลองใช้แต่ยังไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่ามันยังไม่นั่นแต่ก็ใช้ถือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้อะถือว่าใช้ครับครับ
ใช้ได้นะคะ แล้วฮอร์โมนล่ะคะ
ฮอร์โมนนี่สุดยอดเลยถ้าอยากจะให้มีลูกให้งามนะสุดยอด
<laughs> ค่ะสุดยอดเลยนะคะ
นะครับ
ผิวเป็นยังไงคะ
ผิวสวยดีสวยเขียว
ผิวมะนาวนะคะสวยดี
ครับ
นะคะ เขียวดีนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันกับเคมีล่ะคะ
ครับ
ทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ
เปรียบเทียบเคมี
เอาตัวฆ่าแมลงก่อน
ตัวฆ่าแมลงนี่ก็ถือว่าใช้แทนกันได้เลย
นะคะ ใช้แทนกันได้เลย
ครับ
นะคะฆ่าเชื้อรา
ครับ ฆ่าเชื้อรานี่ก็
พอได้เนาะ
พอได้ครับ
นะคะ ตัวฮอร์โมนนี่
ฮอร์โมนสุดยอดเลยตัวเนี้ย
สุดยอดเลย
ครับ
นะคะ ทีนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเคมีแล้วเนี่ยนะคะ ข้อดีนะคะพูดถึงเรื่องของข้อดีบ้างดีกว่า
ข้อดีคือ
นะคะ
นี่ไงลดต้นทุน
ลดต้นทุนเนาะ
แล้วไม่มีสารพิษตกค้างอะไรเงี้ยสิ่งแวดล้อมที่มันนั่นน่ะดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เคมีเยอะครับ
ค่ะสวนมะนาวตรงข้างหลังตรงนี้เนี่ยค่ะพี่ฉีดไปกี่รอบแล้วคะ
ฉีดไป2 รอบครับเพราะว่าเพิ่งรู้จักกับพี่เขาพี่เขาไม่แนะนำให้
2 รอบ อ๋อค่ะฉีดไป2รอบนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยนะคะหนูจะให้พี่แนะนำนะคะเกษตรกรท่านอื่นนะคะพูดว่ามันดียังไงนะคะอยากให้จะแนะนำให้เกษตรกรท่านอื่นมาใช้กันบ้างนะคะเชิญนิดนึงค่ะพี่ค่ะ
ครับ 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 ก็มีอะไรก็อยากให้เกษตรกรที่หันมาทำแบบชีวภาพปลอดสารอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ให้ละจากเคมีอ่ะเพราะมัน
ค่ะ
อย่างว่าเนาะเราฉีดเคมีมันมาเรื่อยมัน มีสารพิษตกค้างในตัวของเราอะ
ค่ะ
เรามาใช้ตัวนี้มัน จะดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะประหยัดกว่าด้วย
ประหยัดกว่าแล้วครับ ลดต้นทุนกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมาก
ตอนนั้นเราฉีด ต้นมันนั่นอยู่แล้ว
ตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรคะ
ทับ
อย่างเงี้ย
วันนี้ถ้าคือพี่ฉีดแล้ว
อาทิตย์กว่าๆแต่ที่ลงใช้ยัง
เรื่องรถเป็นสิ่งจำเป็น รู้รู้เห็นเห็นว่าน้ำมันเผา